ทุกคนบรรยากาศดีมากเลยจ้ะขึ้นมาข้างบนภูเขา ดูวันนี้ไม่มีลม เอ้ยไม่ใช่ วันนี้มีลมก็เลยไม่มียุง ที่นี่สวีเดนเด้อจ้าทุกคน พากันมาพักร้อนแต่ก็พากันมาเดินขึ้นป่า เอ้ยเดินเข้าป่าขึ้นภูเขาจ้ะ นู่นรถจอดอยู่ตรงนู้นทุกคน รถจอดอยู่ตรงนั้น มาจอดนอนกันอยู่ตรงนี้ นี่ขึ้นมาบนภูเขาสูงสุดแล้วเด้อทุกคน เพราะว่าถนนน่ะเขาจะ จากรถจอดไปประมาณ100 กว่าเมตรนะมันจะเป็นโรงแรม แล้วมันจะสุดถนนแล้วมันไม่มีทางไปต่อแล้ว คือทำทางถึงแค่โรงแรม นอกนั้นก็จะเป็นภูเขาเป็นไรเป็นป่าล้อม เนี่ยคนเขาก็จะมาเดิน เดินออกกำลังกายหรือว่าเดินขึ้นป่าขึ้นภูเขาอะไรกันก็ว่าไปเนาะทุกคน แต่ว่าป่านี่ไม่มีเห็ดหรอกทุกคน มันภูเขาเนาะมันจะมีเห็ดได้ไงเนาะ เนี่ยดูทุกคน เดินไปอีกหน่อยก็จะขึ้นเขาแล้วแต่ว่าลุงชวนกลับก่อน รถก็อยู่ตรงนู้นทุกคนนะรถจอดอยู่ตรงนั้น เมื่อคืนน่ะก็นอนกันตรงนี้แหละ เขาก็มีคนจอดนอนกันตรงนี้ทุกคน คนไหนที่เขาเอารถ เล็กมาเขาก็ไปพักโรงแรมเนาะ แต่ว่าเองเอารถบ้านมาก็เลยมาจอดนอนข้างทางเนี่ยข้างใกล้ๆป่า เขาก็มีรถคันอื่นที่รถบ้านมาจอดนอนเหมือนกันจ้ะจอดนอนใกล้ๆกัน แต่เมื่อกี้เห็นเขาเตรียมของ ขับไปแล้วไม่รู้เขาไปยัง จ้าทุกคนเดินลงไปเนาะ เนี่ยป่าธรรมชาติเป็นอย่างนี้แหละทุกคน บรรยากาศก็เหมือนนอร์เวย์แหละเนาะไม่แตกต่างกันหรอกเพราะว่าอยู่ติดกัน ธรรมชาติป่าภูเขาก็เหมือนเหมือนกันทุกคน บรรยากาศดีมากเลยทุกคน อยากให้ทุกคนมาอยู่ตรงนี้แท้ ลมพัดวอยๆ สดชื่นมากเลยเสียงนกร้อง ลุงเดินอย่างเร็วเลย ต้นไม้น่ะก็ไม่สูงดอกทุกคน ต้นไม้บนภูเขาน่ะไม่สูงดอก แต่ถ้าเองเดินไปไกลๆนะบางทีก็จำทางกลับไม่ได้นะ มันต้นไม้มันจะคล้ายๆกันหมดทุกคน เพราะว่าเคยไปหลงป่ากับภูเขา อยู่ที่หนึ่งทุกคน เอ้ยหาทางออกไม่ได้เดินวนไปวนมาตั้ง3-4 ชั่วโมง เกือบลุงบอกว่าเกือบจะได้โทรให้เขามาช่วยแล้วเด้ พอดีเดินไปตามทางน้ำไหลเนาะก็เลยไปเจอทาง ตอนนั้นน่ะ ลุงเดินอย่างเร็วเลย เรียกทุกคน ยังไงก็ฝาก กดติดตามฝาก เป็นกำลังใจให้กันดาเด้อจ้าทุกคนมือใหม่ฮัด วิดีโอมือใหม่ฮัดทำคลิป คนบ้านนอก คนอีสานบ้านนอกทุกคน คนบ้านนา แค่นี้ก่อนเด้อจ้าทุกคน สวัสดีจ้า เสียงรถ